อ่ะกูอัดก็ได้
อาจจะได้ ไม่เห็นหรอก
สวยอ่ะ เงียบ
จอยอะ ส่งก้อยเหรอ โทรศัพท์จอยอะ
จะรู้มันไหม
โทรศัพท์จอยอะ
มันไม่ได้อยู่นี่
ใช่เหรอเอิญบอกว่าอยู่กับก้อย
ว่าอยู่ที่ มันตื่นเช้า
แล้วจอยอะ
ต้องไปส่งเมื่อคืนแล้วไง แยกเมื่อคืน
ส่งใคร ส่งก้อยเมื่อคืน
ที่จริง
ส่งก้อย
ที่ตีกูที่ไปดูเลยพี่
แยกได้ในเช้าเมื่อคืน
แล้วจอยได้ทำงานปะ
อะ
จอยได้ทำงานปะ
ไม่รู้ไม่ไม่ได้เข้าไปหามันที่บ้าน
มันจะอยู่เหรอ
เที่ยงแล้ว
รังเกียจกูนะ
พอมันมันมีเสียง
เออ
แล้วไม่ได้คุยกับอีก้อยปะ
พากูพับ
เออดีละ
สาระ
มาเนี่ย
มันได้คุยกับก้อยปะ
เยอะๆค่ะ
ไปอะ
แต่ว่าแหก
ก้อยสำรอง
โหดโหดครับโหดครับจะมาตบคนโหดใจ
ก็เอิญบอกคุยกัน สาระเร็วๆ
มา
เร็วๆนี่จะได้กลับบ้านแล้ว
เย่ เย้
อ้าวยังมีคนแอบอยู่นี่
เย้
อะไร
ไม่ได้แอบ
เย้
ขี้เหรอ
เอาดีๆซีเรียส
อะไร
ใครก็มา
มาดูเว้ย
ตกไง
เออ
ฝนตกอ่ะ
มาออกมาดูเว้ย
อยู่ไหน
แล้วคนที่นู่นเป็นใคร
สัตว์เลยแกพา
อืม
นุ่น
ไปดูเลยนะเนี่ย
ไม่รู้ถูกไหม
แล้วมันมากี่คน
สอง
เมื่อคืนอะนะ เอามาทำอะไรกัน
ใจของเขา
กูเจอดิ
เป็นของเธอ
มาไก่เขา
แล้วเอามาทำอะไรกัน
ตอนมานั่งเล่นเด็กก็นั่งคุย
ได้เย็ดปะ ไอ้จอยกับไอ้ก้อยอะ
เขาถามว่าพี่ได้เย็นป่ะ
ผมไม่รู้ผมเบาหลับไปตอนไหนไม่รู้เรื่อง
ได้เย็ดไหมจอยกับไอ้ก้อยอะ
อยู่ในห้องน้ำอ่ะ
จะเย็ดได้ไงคนทั่ว
อยู่ในห้องน้ำไปดูดิ ขี้
เอาดีๆพี่บีหรือซีเรียส
ผมไม่รู้ผมหลับมันไปกันหายไปกันหมดเลย
ไม่ถ้ามันคบกันจะได้ถอนสมาจะได้ไม่สมา
ก็ไม่รู้ไม่คุย
จะได้บอกพ่อแม่หนู
ก็ไม่รู้ไปคุยกันเลย
เขาก็ได้ไงก็มันมาพูดกัน มากันนั่งเล่น
เองก็คุยกันกับมันดิก็ทัก
แล้วพี่ก๊อฟคบกับใคร ก็มันไม่ออนเฟซ
เองก็ทักไปถามก้อยสิ
ทักแล้วไม่ตอบ
อ่ะ
อืม
มึงก็ทักไปถามมันทำไมไม่ตอบมีอะไร
ก็ถามตั้งเยอะแล้วมันไม่ตอบบอกว่าคบกับคนนี้หรอคบกับคนนี้หรอมันก็ไม่ตอบไม่รับ add on แต่ไม่รับ add แล้วเมื่อคืนพี่ก๊อฟมามากี่คน แล้วพี่ก๊อฟไปกับใครตอนนี้พี่ก๊อฟไปไหน
ไปซื้อข้าวให้นี่
เอารถอะไรไป
เลย
แต่จอยกลับมาจากเมื่อคืนแล้ว
อย่าดื้ออย่าตีเรียบร้อยเถอะ
จอยกลับมาจากเมื่อคืนแล้วใช่ปะ
กลับบ้านไป อะ
จอยกลับมาจากเมื่อคืนแล้ว
ไม่รู้ต้องคุยกับตัวเล็กที่หลับไม่รู้เรื่องเลยเลย
ไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแยกกันอ่ะ
แล้วใครไปส่งไอ้ก้อย
ไม่มีใคร
ใครไปส่งไอ้ก้อย
มันบอกไม่มี
ใครไปส่งไอ้ก้อย
มันไปเอง
บ้านอยู่ที่ไหนก้อยถาม
ก้อยบ้านอยู่ไหน
แปด
แฟลตไหน
แปดสี่
หลังสีอะไร
สีขาวอ่ะหลังสีขาว
ตู้หนึ่ง
เออแฟนซีมกำลังสีแรกบอย
อ่ะ หลังสีขาวอ่ะ
ห้องห้องอะไรแฟนซีอะ
ห้องเบอร์อะไร
เอาดี
เลขอะไร ตึกอะไร
ห้องอะห้องถามดิ
อะไร
ตึกไหน
ห้องอะไรตึกอะไรตึกเลขอะไร
ตึกเต้นอะไร
ตึกอะไร
จะไปหาใช่ไหม
อืม
ประตูหนึ่งเข้าไปสุดแล้วเลี้ยวขวา
ตึกอะไร
ตึกอะไรไม่รู้อะแต่ไปเข้าไปสุดแล้วมันจะมีซอยเลี้ยวขวาแล้วก็ไปให้สุดอีกอะตึกมันจะอยู่ซ้ายสุดอะ
บอกมันว่าอย่าบอกไอ้ก้อยให้หนี บอกมัน
มันอยู่
มันอยู่บ้านปะ
ไม่รู้อะมันสอบแล้วเนี่ย
อยู่โรงเรียนอะไร
โอเน็ต
ไม่อยู่โรงเรียนหรอ
โรงเรียนอะไร
สอบโอเน็ต
ดีเลย
โรงเรียนอะไร
สอบโอเน็ตเลิกสามโมงครึ่งมึงไอพีก็สอบ
โรงเรียนอะไรอะ
จากหน้าโรงเรียนเลยเขาอ่ะเออไปเลย แล้วนำผมเสริมเอาท่อไปด้วยดีกว่า
โรงเรียนอะไร
บดินทร์
บดินทร์
ไป
บอกว่าเบล
แบกท่อไปด้วยถ้าเกิดจะไปตีอ่ะ
บดินทร์ จ้อย
เอาดีแล้วเมื่อคืนใครอยู่กับจอย
ก้อยก้อยได้คุยกับเองแน่
ผมเมา หลับเนี่ยหลับอยู่เนี่ยรอบนี้เลยเนี่ย ตื่นมา
แล้ว
เฮ้ย
มัน
ทำไมจอยไม่ออนเฟซเมื่อคืน
มึงดูดิ
ผมไม่เอาโทรศัพท์เล่น
ฮะ มึงจะกินเหรอ
ก็มันขี่รถกลับมันจะอ่อนได้ไง
ห้าทุ่ม
ก็มันไม่อ่อนนะก็มันไม่อ่อนรู้อะไร
ก็ไหนพี่เล็กบอกว่าเอาโทรศัพท์จอยเล่น
อะไรอยู่เลยก็มันไม่อ่อนมันไม่อ่อน
เชี่ยไม่พอ
ผมไม่รู้เรื่องนี้ผมจะรู้
แฟลตอะไรนะ
สี่
มีกี่ตึกวะ
มีตั้งหลายตึกถามมันตึกอะไร
เลขอะไร
ตึกอะไรลึกปะ
เลขอะไร
เรียกอะไร
ตึกไหน
ไปเนี่ยมันไม่อยู่บ้านอ่ะ
แล้วบ้านจอยไม่อยู่เหรอ
ก้อยที่คุยกันมี
ยังไม่ได้ไป
อ่ะ
แน่นอน
มันนอนหรือเปล่าเพราะเมื่อคืนกลับ
อะไร เหรอ
บดินทร์ไหมมึง
นอนตี
กูบอกพวกไอ้เบลให้
สามโมงค่อยไปบดินทร์เนี่ย
สามโมง
เออ กูเอาจริงด้วย
โน่เข้ามาใกล้ก่อน
แม่งหน้าตาแหก เดี๋ยวสามโมงกูไปไกลดึกก็ได้ให้ดึกมารับ
เออ
แต่ตอนนี้ไปบ้านในจอยก่อน
บ้านจอยอยู่ไหน
เอออะไรวะ
เบาเบาเดี๋ยวมันได้ยิน
บาเล